สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นเทพภมรจำแลงนะครับ ของครูบากฤษณะนะครับ อินทวัณโณนะครับ แห่งสำนักรัตนแก้วมณีอาสมสถานนะครับส่วน พฤกษศาสตร์นะครับผม โคราชนะครับผม สวยนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ด้านหน้าเป็นเทพภมรจำแลงเทพภมรจำแลงก็คือ พระศิวะกับพระอุมาเทวีนะครับพระแม่อุมาเทวีนะครับพระชายาท่านของพระศิวะคือพระแม่อุมาเทวี นะครับ เป็นปรากฏในตามความเชื่อศาสนาพราหมณ์นะศาสนาพุทธไม่มีแต่ว่าเราเป็นศาสนาไทยนะครับผมนับถือทั้ง ผีพราหมณ์แล้วก็พุทธนะครับเริ่มจากผีก่อนนะครับแล้วก็มาพราหมณ์แล้วก็มาพุทธ นะครับจากนั้นความเชื่อทางศาสนาพราหมณ์ก็คงอยู่นะครับเรื่องของเทพเทวะต่างๆนะครับคนเราคนไทยเราก็นับถือกันอยู่เรื่อยๆนะครับสืบเนื่องกันมานะครับแต่พุทธเจ้าเราก็ไม่ได้ปฏิเสธนะครับเรื่องเอา เทวตานุสติ นะครับ ก็คือเอาเทพเอาพลังงานที่ดีเนี่ยเป็น นะครับ เป็นอนุสติระลึกถึงคุณงามความดีของเทวดาตรงนั้นนะครับ นั่นก็จะมาช่วยเหลือ นะครับเรื่องของการทำมาค้าขายต่าง โชคลาภต่างๆนะครับองค์นี้เป็นเนื้อชมพูด้านหลังก็เป็น องค์พระศิวะ นะครับ พระศิวะ พระศิวะคนไทยก็รู้จักในนามพระอินทร์สวนนั่นเองนะครับสามเทพสูงสุดของศาสนาพราหมณ์ก็มีพระพรหมนะครับผู้สร้าง นะครับพระนารายณ์ผู้รักษาระบบแล้วก็พระศิวะผู้ทำลายล้างสิ่งไม่ดีไม่งามนะครับนี่ก็ใส่พลอย นะ สวยเลยนะครับ ดีไซน์สวย นะครับรับประกันแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะของเก๊เนี่ย ทำไม่ได้สวยเนี่ยแล้วก็ได้มีกลิ่นหอมอยู่เลยนะครับ พระออกตั้งแต่ประมาณปีห้าหก นะครับไปรับ รับจากมือครูบากฤษณะเลยนะท่านก็เจิมน้ำเสกตามส่วนใหญ่ท่านจะเจิมน้ำมัน ว่านไก่แดงนะฮะท่านจะเจิมน้ำมันว่านไก่แดงเป็นว่านที่เกี่ยวกับเรื่องของเมตตามหานิยม นะครับผมไปกราบท่านมาประจำนะ ท่านก็จะอยู่ ปกติท่านจะไปกิจนิมนต์ที่นั่นนี่อะไรแต่แต่ว่าสุดท้ายตอนเย็นๆนะท่านจะกลับมาที่อาสมท่าน เราก็ไปที่อาสม นะครับไปก็มีรายการแจกจะแจกอย่างอื่นนี่เราก็เช่าจากตู้วัตถุมงคลวัดแล้วท่านก็เจิม ชาติแดงเพิ่ม ไอ้น้ำมันว่านไก่แดงไม่ใช่ชาติแดงนะคนละงานครับถ้าชาติแดงอีกเรื่องนะ นี่น้ำมันว่านไก่แดงก็พวกเกี่ยวกับเมตตามหานิยม นะเกี่ยวกับเมตตามหานิยม ข้างหลังก็ใส่ตะกรุดเงินอะไรไว้เยอะนะครับสวยนะครับองค์นี้สวย เป็นพิมพ์ใหญ่ เทพมร เทพมรจำแรงนะครับพิมพ์ใหญ่ นะครับ คนจีนนิยมนะนิยมมาก ในยุคหนึ่งราคาเล่นหาแพงขึ้นไปเยอะนะครับ นะคนก็นิยมเพราะว่าทำเกี่ยวเอาไปเกี่ยวกับเรื่องเมตตาค้าขายพวกฮ่องกงก็ชอบเนี่ย นะครับ ก็น่าน่าเลี่ยมห้อยนะครับ เออเดี๋ยวผมก็ให้ดูตัวอย่างผมเองก็ เมื่อก่อนก็เลี่ยมใช้เหมือนกัน แต่ตอนหลังก็เปลี่ยนผ้าไปมาไปเป็น เอ่อ ให้ชมนะอย่างนี้ผมเป็นเลี่ยมใช้เหมือนกันนะเมื่อก่อน แต่ตอนหลังส่วนใหญ่เป็นไป ห้อยเป็นเรื่องของพระผงจักรพรรดิอะไรต่างหลวงปู่ดูอะไรต่างอย่างเมื่อก่อนก็ใช้เหมือนกันนะสวยนะ ดีไซน์สวยๆของเก๊ทำไม่เหมือนนะฮะ เขาทำออกมาคนละเรื่องเลย ของทางครูบากฤษณะนี่ท่านมีหัวศิลป์หัวศิลปะ เนี่ยดูออกมาคนละเรื่องห้อยแล้วแบบ สวยแจ้งแวงองค์นี้ข้างล่างเป็นพระพรหมองค์นี้ไม่ได้ปล่อยนะ บูชาเอง ก็รุ่นเดียวกันนะฮะรุ่นเดียวกันแต่ว่าท่านบางทีใส่ เอ่อเขาเรียกอะไร ท็อปปิ้งท็อปปิ้งเหมือนไอติมนะท็อปปิ้งก็คือจุดใส่จุดที่ใส่เพิ่มเข้าไปเนี่ย คนละแบบองค์นี้เป็นเป็น พระพรหม นะครับแล้วแต่นะครับ องค์นี้ก็เป็นพระศิวะบางคนก็นับถือเทพศิวะพระศิวะนะฮะ อย่างที่บอกพระเจ้าเราก็ไม่ได้ปฏิเสธเทพนะฮะก็คือ ให้เป็นเทวตานุสตินะครับให้ระลึกถึงคุณงามความดีของเทพเทวดาที่ นะครับท่านทำมานะครับเราก็จะเอาเป็นแบบอย่างในการทำความดีให้เหมือนกับเทพนั่นเอง ตัวนี้ก็เป็น พวกแมงมุมเรียกทรัพย์ปีพลอย พลอยเนื้ออ่อนนะ พลอยเนื้ออ่อน เนี่ยพวกพลอยเนื้ออ่อน สวยนะ แล้วก็เป็น จะมีปั๊มตายาง ลายเซ็นครูบากฤษณะ แต่จริงๆถ้าไม่ถ้าไม่ถ้าท่านไม่ปั๊มก็มองมองก็ออกนะครับงานคนละเรื่อง ของเก๊นี่ทำมาไงก็ไม่เหมือน นะฝีมือคนละเรื่องนะห่างชั้น ของเก๊ไม่เคยผมยังไม่เคยเห็นนะ เห็นมีคนมาเสนอขายเพียบเลยแต่น่าเกลียดทำมาแล้วน่าเกลียด ผมว่าอย่าไปทำดีกว่านะไปเช่า ครูบากฤษณะมาห้อยดีกว่า ไปนั่งทำออกมาทำเองก็ไม่สวย นะครับเพราะว่าฝีมือคนละคนละระดับนะ นะมานั่งขายผมผมก็แทบจะบล็อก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 เลยเห็นแล้วรำคาญตานะครับ คือของแท้เนี่ยคุณจะนะครับคุณจะเห็นเลยว่าสวยสดงดงามนะครับอย่างเงี้ยผมไปเลี่ยมมาโอ้ยสวย น่าใช้น่าบูชาติดคอไว้ นะครับว่า happy อยู่นะผมก็ แล้วแต่อารมณ์นะบางบางจังหวะก็เป็น ทางฝั่งของ พระผงจักรพรรดิ บางทีก็เป็นของ ฝั่งของ หลวงพ่อกวยอะไรนั้นวัดจีนอะไรต่างๆแล้วแต่มี พระให้ค่อยบูชาหลายแบบนะ ชอบเป็นคนเล่นชอบเล่นพระนะก็เลยมีหลายแบบให้เอาไว้บูชาบางทีก็เป็นหลวงพ่อโสธรอะไรเงี้ย นะครับรายการนี้นะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ